มามามาดึงซอยกันบัดนี้ เอามาเขียบ เอามาเขียบ เสียดายแม่เพื่อนเพื่อน พี่สาวเพื่อนนั่น เราได้แล้ว อุ้ยหากเพื่อนไหม หากบักลายหนึ่งคุณอ่ะ คุณอ่ะ เอาลง บอกยกมาทางกระถางโลดเพิ่นมาคุณอ่ะ มาเขียบเสียดาย ย่ามใดก็ปลูกโลดแล้วเนาะกรุงเทพคือสิบ่เรียกย่ามดอกเพื่อนๆ เราได้แล้ว อุ้ยหากเพิ่นไหม หากบักลายหนึ่งคุณอ่ะ คุณอ่ะ เอาลง นี่ต้นอันเบี้ยอันนั้นเพื่อนๆมาปลูก เอาดินออกก่อนเด้อ ซื้อมากอะสิคือเสียวลงไว้เลยล่ะนี่คิดว่า เขียบลงหลุมก่อนเด้อ เราได้แล้ว อุ้ยหากเพิ่นไหม หากบักลายหนึ่งคุณอ่ะ คุณอ่ะ เอาลง บอกยกมาทางกระถางโลดเพิ่นมาคุณอ่ะ มาเขียบเสียดาย ย่ามใดก็ปลูกโลดแล้วเนาะกรุงเทพคือสิบ่เรียกย่ามดอกเพื่อนๆ เอาดินออกก่อนเด้อ ซื้อมากอะสิคือเสียวลงไว้เลยล่ะนี่คิดว่า เอาดินออกก่อนเด้อ ซื้อมากอะสิคือเสียวลงไว้เลยล่ะนี่คิดว่า เห็นบ่เพื่อนๆปลูกแล้วเรียบร้อยแล้ว ปลูกแล้วนะคะเหยียบดินก่อน ต้นมะเขียบเราได้แล้ว อุ้ยหากเพิ่นไหม หากบักลายหนึ่งคุณอ่ะ คุณอ่ะ เอาลงได้เสียออกได้นี่เบิ่งกระถางคนนี้นี่ นักก็นัก นักก็นักเพื่อนๆเอ้ยนี่เสียดาย ย่างให้บ่ละเพื่อนๆจ้ะ ย่างให้บ่น้อ ขออนุญาตปลูกบักเขียบมามาปลูกบักเขียบออกจากอันนี้ก่อน อึด โอ้ยได้อีหลีเพื่อนๆได้อีหลีจ้ะได้อีหลี ได้เรียกผักปลูกงาช่วงแรงก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ จ้าขออนุญาตปลูกก่อนเด้อ เพื่อนมือนี่ เอา หนึ่งสองสาม อึ๊บ เอาบักเขียบลงหลุมกันง่ายเพื่อนๆจ้ะ ขออนุญาตเอาบักเขียบออกก็เด้อเพื่อนๆจ้าขออนุญาตปลูกก่อนเด้อ เพื่อนมือนี่ เอา หนึ่งสองสาม อึ๊บ เอาบักเขียบลงหลุม นี่ต้นอันเบี้ยอันนั้นเพื่อนๆมาปลูก บอกยกมาทั้งกระถางโลดเพิ่นมาพุ่นนะ บักเขียบเสียดาย ยามใดก็ปลูกโลดแล้วเนาะกรุงเทพคือสิบ่เรียกยามดอกเพื่อนๆลงไว้นี่ก่อนเด้อ เพื่อว่ายั่ง เพื่อได้กินเนาะค่ะเนาะ ปลูกลงไปเลยค่ะ ผักปลูกหญ้าช่วงแล้งก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ เสียดายแม่เพื่อนๆพี่สาวเพื่อนนั่น นี่ต้นอันเบี้ยอันนั้นเพื่อนๆมาปลูก นี่ต้นอันเบี้ยอันนั้นเพื่อนๆมาปลูกต้นมะเขียบ เพิ่นให้มา พี่สาวให้มา บักเขียบลงหลุมบักเขียบลงหลุม ขุดหลุมจากขุดหลุมแดดลมลมตกแล้ว ได้บักเขียบมาต้นหนึ่งเพื่อนๆ เสียดายแม่เพื่อนๆ พี่สาวเพื่อนนั่น ต้นมะเขียบ เพิ่นให้มา พี่สาวให้มา นี่ต้นอันเบี้ยอันนั้นเพื่อนๆมาปลูกเอาออกได้ปะเนาะบัดนี้ เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ เฮ็ดจังไงมามามาเฮ็ดจังไดออกบัดนี้ เฮ็ดจังไดออกเฮ็ดจังไดออกกวดดินออกก่อนเนาะเพื่อนๆจ้ะ ลงหลุมเลย เอาลงหลุมเลยเนาะ ลงหลุมเลยจ้า เขียบปักเขียบเพื่อนๆเสียดายแม่เพื่อนๆพี่สาวเพื่อนนั่น เขียบออกจากอันนี้ก่อน อึด โอ้ยได้อีหลีเพื่อนๆได้อีหลีจ้าได้อีหลี ได้เลี้ยงหลุมเลย เอาลงหลุมเลยเนาะ ลงหลุมเลยจ้า เขียบปักเขียบเพื่อนๆต้นมะเขียบ เพิ่นให้มา พี่สาวให้มา เห็นบ่เพื่อนๆปลูกแล้วเรียบร้อยแล้ว ปลูกแล้วนะคะเหยียบดินก่อน ต้นมะเขียบได้แล้ว โอ้ยหากเพิ่นไหม หากบักลายหนึ่งคุณน่ะ คุณน่ะ เอาลงลงไว้นี่ก่อนเด้อ เพื่อว่ายั่ง เพื่อได้กินเนาะค่ะเนาะ ปลูกลงไปเลยค่ะ มามามาเฮ็ดจังไดออกบาดนี้ เฮ็ดจังไดออกเฮ็ดจังไดออกกวดดินออกก่อนเนาะเพื่อนๆจ้ะ เฮ็ดจังไง เพื่อนๆจ้ะ ขออนุญาตเอาบักเขียบออกก็เด้อเพื่อนๆ เสียดายแม่เพื่อนๆพี่สาวเพื่อนนั่น เอาดินออกก่อนเด้อ ซื้อมากอะสิคือเสียวลงไว้เลยล่ะนี่คิดว่า ลงไว้นี่ก่อนเด้อ เพื่อว่ายั่ง เพื่อได้กินเนาะค่ะเนาะ ปลูกลงไปเลยค่ะ ขุดหลุมจากขุดหลุมแดดลมลมตกแล้ว ได้ปลาเขียบมาต้นหนึ่งเพื่อนๆ เขียบออกจากอันนี้ก่อน อึด โอ้ยได้อีหลีเพื่อนๆได้อีหลีจ้าได้อีหลี ได้แล้ว เอาดินออกก่อนเด้อ ซื้อมากอะสิคือเสียวลงไว้เลยล่ะนี่คิดว่า เราได้แล้ว อุ้ยหากเพิ่นไหม หากบักลายหนึ่งคุณน่ะ คุณน่ะ เอาลง เอาดินออกก่อนเด้อ ซื้อมากอะสิคือเสียวลงไว้เลยล่ะนี่คิดว่า เขียบลงหลุมก่อนเด้อ เอาดินออกก่อนเด้อ ซื้อมากอะสิคือเสียวลงไว้เลยล่ะนี่คิดว่า ผักปลูกหญ้าช่วงแรงก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ เอาดินออกก่อนเด้อ ซื้อมากอะสิคือเสียวลงไว้เลยล่ะนี่คิดว่า ต้นมะเขียบ เพิ่นให้มา พี่สาวให้มา เราได้แล้ว อุ้ยหากเพิ่นไหม หากบักลายหนึ่งคุณน่ะ คุณน่ะ เอาลง เอาดินออกก่อนเด้อ ซื้อมากอะสิคือเสียวลงไว้เลยล่ะนี่คิดว่า เอาออกได้บ่น้อบัดนี้ เฮ็ดจังไดน้อบัดนี้ เฮ็ดจังไงสองต้นเล็กๆ นี่ยังกลับมาปลูกไว้นี่ละเพื่อนๆ ขออนุญาตปลูก เอาดินออกก่อนเด้อ ซื้อมากอะสิคือเสียวลงไว้เลยล่ะนี่คิดว่า จังไดเสียวออกได้นี่เบิ่งกระถางคนแน่นี่ นักกะนัก นักกะนักเพื่อนๆเอ้ยนี่เสียดาย จ้าขออนุญาตปลูกก่อนเด้อ เพื่อนมือนี่ เอา หนึ่งสองสาม อึ๊บ เอาบักเขียบลงหลุมบักเขียบ บักเขียบเพิ่นปลูกใส่กระถาง บ้านพี่สาวเบิ่งเนี่ย ต้นบักไงจนสิได้กินอันนี้แล้วเพื่อนๆเห็นบ่เพื่อนๆปลูกแล้วเรียบร้อยแล้ว ปลูกแล้วนะคะเหยียบดินก่อน